สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับข่าวกีฬาประจำสัปดาห์ใน vsport กำแพงเพชร ดอท คอม ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันรถยนต์แรลลี่ F ทู THAILAND Rally Championship ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สาม เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านหัวฝ่ายเหนือ ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดการแข่งขันรถยนต์แรลลี่ F ทู THAILAND Rally Championship ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สาม โดยมีนายพิสิทธิ์ ตรงบุญเติม นายสุรพลอารมณ์สุโข นายรังสรรค์เหมือนแก้ว เป็นกรรมการ ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่ควบคุมการแข่งขัน และมีนายอนุสรณ์ เสวตกุญชร ทำหน้าที่เป็นนายสนาม และเป็นผู้ดูแลการแข่งขัน สำหรับวัตถุประสงค์ในการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อสะสมคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย เพื่อแนะนำส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย และกระจายรายได้สู่ภูมิภาค พื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อจัดหารายได้บางส่วน มอบเพื่อการศึกษาและการกุศล เพื่อนำนักแข่งก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ ตามแผนของการกีฬาแห่งประเทศไทย การแข่งขันในครั้งนี้ใช้เส้นทางเพื่อจับเวลาเป็นพิเศษ สอง เส้นทาง โดยแต่ละเส้นทางทั้งสองเส้นทาง จะใช้เพื่อการแข่งขันเส้นทางละสามรอบ เป็นอันจบการแข่งขัน เส้นทางที่ใช้ทดสอบการแข่งขันได้แก่ เส้นทางบ้านโนนม่วง บ้านหัวฝ่ายเหนือ ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร เส้นทางที่สอง บ้านหัวฝ่ายเหนือ สำนักพุทธทรงธรรม ระยะทาง สิบจุดสองห้า กิโลเมตร และเส้นทางพื้นที่ทั้งหมดที่ใช้ในการแข่งขัน เป็นเขตรอบพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เรียกได้ว่าเป็นการจัดการแข่งขันด้วย แล้วก็เป็นการแข่งขันในเชิงอนุรักษ์ และก็เชิญชวนการท่องเที่ยวด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนับสนุนนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ ทีมไพโรจน์โฮมโปร เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาวลิต เค ที ซี Senior บางละมุง ในการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส เชื่อมความสัมพันธ์ ที่สนามกีฬาชากังราวริมปิง ทีมไพโรจน์โฮมโปร ทีมแชมป์อาวุโสตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร นำโดย สจ.กมลสินเมือง ผู้จัดการทีม พันตำรวจเอกอดุลศักดิ์ภูลเขียว ผู้กำกับการสอบสวน กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหก พันตำรวจโทปีดาบุญทน รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโกสัมพีนคร นายทิวาผ่องแผ้ว นายรังสรรค์ไพศาล นายวิทยาจตุรภาค ผู้สื่อข่าวกีฬาวีสปอร์ตกำแพงเพชร พร้อมพลพรรคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาวลิต เค ที ซี ซีเนียร์บางละมุง โดยการนำทัพของนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายสมเกียรติสุขะ นักฟุตบอลอาวุโสทีมชาติไทย นายอำนาจเด็ดกระจ่าง ผู้สื่อข่าวมติชน นายธนากรเบญจาธิกุล โค้ชฉะเชิงเทรา เอฟ ซี นายพิทยาวงศ์ปิยนันทกุล นักกีฬาอาวุโสทีมชาติไทย นายสันตินามกร นักกีฬาอาวุโสทีมอัสสัมชัญศรีราชา พร้อมพลพรรคทีมอีกหลายท่าน เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างส่วนราชการ และยังส่งเสริมการเล่นกีฬา การออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหน่วยงานราชการ สถานศึกษา ประชาชนทั่วไป และเยาวชนนักเรียน ได้หันมาเล่นกีฬาและออกกำลังกายตามนโยบายของรัฐบาล การแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทำการแข่งขันครึ่งละ สามสิบ นาที จำนวน สี่ เคาน์เตอร์ ซึ่งผลการแข่งขัน ทีมไพโรจน์โฮมโปร เปิดบ้านชนะทีมชาวลิต เค ที ซี ซีเนียร์บางละมุง ไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สี่ การแข่งขันฟุตบอลนั้นถือได้ว่าเป็นกีฬายอดฮิตนะคะ นอกจากจะได้สุขภาพแล้วก็ยังได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ พี เอ็น Soccer จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ชิงถ้วยรางวัลและเงินสดกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนาม พี เอ็น Soccer สวนเพชรรีสอร์ท นายกมลสินเมือง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเขต แปด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน เค พี พี คัพ ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงถ้วยรางวัลและเงินสดกว่า ห้าหมื่น บาท จัดการแข่งขันโดยนายทรงพลไม้หอม พร้อมคณะ เปิดโอเพ่นในรุ่นประชาชนทั่วไป โดยมีนักกีฬาฟุตบอลจากพื้นที่อำเภอต่างๆ ทั้งในจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม การแข่งขันกีฬานับเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ใช้เป็นกุศโลบายในการบริหารจัดการ หรือเป็นสื่อเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี เพราะการเล่นกีฬานอกจากจะทำให้ผู้เล่นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้ว ยังสามารถสร้างสุขภาพจิตที่ดี ทำให้ผู้เล่นสามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการหันมาออกกำลังกาย เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีโอกาสเล่นและแข่งขันกีฬาอย่างทั่วถึง และเพื่อพัฒนาทักษะในการเล่นฟุตบอลให้ห่างไกลจากยาเสพติดอีกด้วย ทั้งนี้ทีมคณะจัดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน เค พี พี คัพ ครั้งที่ หนึ่ง ได้เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบกีฬา ด้วยการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook สนามบอลหญ้าเทียม พี เอ็น Soccer ให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศไปด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ การแข่งขันฟุตบอลการกุศลในกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์เพื่อปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามกีฬาชากังราวริมปิง จัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศล กิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์เพื่อปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ระหว่างทีมฟุตบอลรักเมืองไทย สว นำทัพโดยนายพีรศักดิ์พอจิต ประธานกรรมการวุฒิสภา พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ ประธานกรรมการการกีฬา นายกิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา นายชาญวิทย์ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา นายส่งเสริมมาเพิ่ม อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย นายอดิเรกโลช้างสาร นักฟุตบอล พร้อมสมาชิกทีม พบกับทีมคลองขลุงยูไนเต็ดจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พลตำรวจตรีระวีพัฒน์อมรมุนีพงศ์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร นายสันติทวดเสนา สมาชิกสภาจังหวัดกำแพงเพชร ผู้อำนวยการอำนวยชูปัน นายกรเกียรติพรมจวง นายสุภาพบัวดี นายวีระทิมคล้าย นายรวิโรจน์ส่องศรี นายประหยัดติ๊บมุ้ง พร้อมเพื่อนสมาชิกทีมคลองขลุงยูไนเต็ด เข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการวุฒิสภาและสมาชิก ได้จัดกิจกรรมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้เด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อมุ่งส่งเสริมและสนับสนุน และเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชน ให้ได้รับโอกาส และมีพื้นที่ในการแสดงออกตามความสามารถที่สนใจของตนเองได้อย่างเหมาะสม กับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหน่วยงานราชการ สถานศึกษาและประชาชนทั่วไป การแข่งขันฟุตบอลการกุศลในกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ เพื่อปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดในครั้งนี้ ทำการแข่งขันครึ่งละ สามสิบ นาทีจำนวน สอง เคาน์เตอร์ ซึ่งผลการแข่งขัน ทีมฟุตบอลรักเมืองไทย สว บุกมาเอาชนะทีมคลองขลุงยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง การแข่งขันกีฬานั้นถือได้ว่าเป็นการสร้างมิตรไมตรีที่ดี และก็เสริมสุขภาพดีให้กับทุกคนที่ได้ร่วมการแข่งขันด้วยนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร จัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ประเภทกีฬาฟุตซอล ห้า คน เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยนายชอบสร้อยจิต ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร ชนิดกีฬาฟุตซอล ห้า คน ที่สนามกีฬาฟุตซอล เทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยมีเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันฟุตซอล ห้า คนกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ประชาชนในทุกกลุ่ม และทุกพื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชร ได้มีโอกาสเล่นกีฬา รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อยกระดับมาตรฐาน และระบบการส่งเสริมพัฒนากีฬาฟุตซอลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เด็กและเยาวชนและประชาชน จึงได้รับการพัฒนาความสามารถถึงขีดสุด เข้าสู่การเป็นนักกีฬาฟุตซอลกึ่งอาชีพและอาชีพต่อไป กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร ชนิดกีฬาฟุตซอล ห้า คน แบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็นรุ่นต่างๆ ได้แก่ รุ่นอายุ สิบสอง ปีชาย รุ่นอายุ สิบสี่ ปีชาย รุ่นอายุ สิบหก ปีชาย และรุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย โดยทำการแข่งขันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกีฬาฟุตซอล เทศบาลเมืองกำแพงเพชร คุณผู้ชมคะ การส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีพื้นที่ในการแสดงออกโดยเฉพาะทางด้านกีฬานั้น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆและเยาวชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ คณะกรรมการวุฒิสภาและสมาชิก จัดกิจกรรมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้เด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกีฬาชากังราวริมปิง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการวุฒิสภาและสมาชิก นำโดยนายพีรศักดิ์พอจิต ประธานกรรมการ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ ประธานกรรมการกีฬา นายกิติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา นายชาญวิทย์ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา จัดกิจกรรมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้เด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธาน ร่วมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องจากรัฐบาลมีเจตนารมณ์และความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะลดระดับปัญหายาเสพติด และแก้ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความสงบสุขของประชาชนและสังคม โดยส่วนรวม สำหรับการฝึกอบรมทักษะและเสริมเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอลให้แก่เยาวชนในครั้งนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่ต้องการจะเพิ่มพื้นที่เชิงบวก และดึงเยาวชนให้ออกจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อมุ่งส่งเสริมสนับสนุน และเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชน ให้ได้รับโอกาส และมีพื้นที่ในการแสดงออกตามความสามารถที่สนใจของตนเองได้อย่างเหมาะสม กับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง การจัดกิจกรรมฝึกอบรมทักษะและเสริมเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอลให้แก่เยาวชนในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน โดยได้รับเกียรติจากนายส่งเสริมมาเพิ่ม อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาเป็นวิทยากร พร้อมเพื่อนสมาชิกมาให้ความรู้ การฝึกอบรมทักษะและเสริมเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเด็กๆและเยาวชน คุณผู้ชมคะ นอกจากการฝึกฝนแล้ว เทคนิคและวิธีการก็เป็นวิธีการที่สำคัญที่จะทำให้เด็กๆและเยาวชนเหล่านี้เป็นนักกีฬาอาชีพได้ในอนาคตค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ
สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต สองพัน ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่ม คุ้มราคา
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
สามสิบห้า ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ไม่ต้องทำตัวเด่น แต่ก็ยากที่จะละสายตา กล้าเผชิญหน้าทุกความท้าทาย หนึ่งเดียวที่ผมเชื่อใจ คำว่าดีที่สุด หยุดเขาไม่ได้ Fortuner Legender และ Fortuner สองจุดสี่ ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
เฉาก๊วยชะกังราว
กลับมาพบกันในช่วงที่สองค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสังคมรอบบ้านกันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ สุธีลาฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดม เลี้ยงปูนาสร้างรายได้ ส่งขายในประเทศต่างประเทศ เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ และอนุรักษ์ขยายพันธุ์แปรรูปปูนาไทย แหล่งเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพเกษตรกร เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สุธีลาฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดมตั้งอยู่เลขที่ สองสองสี่ หมู่ สิบแปด ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร นายวิโรจน์แก้วแสงทองหรือบอย อายุ สามสิบแปด ปี และนางสุธิลาแก้วแสงทองหรือน้องเล็ก คู่สามีภรรยาที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตอาชีพหลากหลาย จนมาลงเอยด้วยการเลี้ยงปู แปรรูปส่งขายในประเทศและต่างประเทศ แต่ละวันแทบจะไม่ว่างเว้นจากการรับยอดสั่งปูนา จัดส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับลูกค้า นอกจากนั้นยังแปรรูปปูนาเป็นอาหารหลากหลาย เช่น ปูนาทอดสมุนไพร ปูนาสามรส น้ำพริกปู น้ำพริกสวรรค์ปูนา น้ำพริกนรกปูนา น้ำพริกมันปูนา น้ำปูกะปิปู ข้าวแต่นปูนาธัญพืช เป็นต้น ซึ่งวันนี้ได้มีประชาชนและเกษตรกรผู้สนใจเข้ารับการอบรม เรื่องปูนาไทยจากหลายจังหวัดกว่า สองร้อย คน มารับฟังการบรรยายและศึกษาดูงาน โดยนายวิโรจน์แก้วแสงทองหรือบอย ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิทยากรในวันนี้ได้กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงานนั้น เนื่องจากกลุ่มเพาะเลี้ยงปูนา และกลุ่มยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์กำแพงเพชร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกร และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลายๆคนที่มีอาชีพงานประจำ เริ่มตกงานมีผลกระทบอย่างมาก และเริ่มเร่งหาอาชีพเกษตรกร แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหน ดังนั้นทางกลุ่มจึงอยากส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ที่สนใจ นำไปทำเป็นอาชีพ และสามารถทำได้จริง เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว จึงอยากนำความรู้ความสามารถที่มีกระจายไปสู่ผู้ที่สนใจ และสอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับหัวข้อการอบรมคือ การเพาะเลี้ยงปูนาเป็นอาชีพ และการแปรรูป การเพาะเห็ดฟางและผักออร์แกนิก การเลี้ยงไก่สายพันธุ์ต่างๆ และปศุสัตว์ การปลูกข้าวโพดหวานแดง ข้าวโพดราคาแพง และการปลูกอะโวคาโด ผลไม้ราคาแพง และเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยมีวิทยากรจากกลุ่มผู้เลี้ยงปูนาของสุธิลาฟาร์มปูนา และกลุ่มยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์กำแพงเพชร ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่รวมตัวกันทำอาชีพเกษตรกร ที่รวมตัวกันทำอาชีพการเกษตร และทำกันเป็นเครือข่าย เพื่อเน้นสร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจโดยตรง ซึ่งมีเกษตรอำเภอคลองลานมาร่วมเข้ารับฟังการอบรม และผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศกว่า สองร้อย คน คุณผู้ชมคะ การเลี้ยงปูนาก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกร สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่สุธิลาฟาร์มปูนาค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ อำเภอลานกระบือจัดโครงการฝึกอบรม ปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รุ่นที่สอง ที่ศาลาประชาคมอำเภอลานกระบือที่ว่าการอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร นายเทวันหุตะเสวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน เปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่สอง ของอำเภอลานกระบือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอบรมระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สาม วัน มีหลักสูตรการอบรมประกอบด้วย สิบสี่ วิชา รวมระยะเวลาในการฝึกอบรม ยี่สิบเก้า ชั่วโมง ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย จิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ แห่ง ซึ่งประกอบไปด้วย เทศบาลตำบลลานกระบือ ห้าสิบ คน เทศบาลตำบลช่องลม ห้าสิบ คน เทศบาลตำบลประชาสุขสันต์ ห้าสิบ คน และองค์การบริหารส่วนตำบลลานกระบือ ห้าสิบ คน รวม สองร้อย คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสาธารณภัย ระบบบัญชาการเหตุการณ์ การควบคุมสั่งการ การบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นรูปธรรมและมีมาตรฐานเดียวกัน ขณะเดียวกันเพื่อพัฒนาระบบการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาวะฉุกเฉินให้เป็นระบบรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังเพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มแข็ง อันจะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างรวดเร็ว การดำเนินโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมภาคีเครือข่าย พิสูจน์หลักฐานจังหวัดกำแพงเพชร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นวิทยากรที่ปรึกษาตลอดกระบวนการอบรม และมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลลานกระบือ อสม ในการตรวจคัดกรองผู้เข้ารับการอบรม ผลการฝึกอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยในพิธีปิดมีนายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ในอำเภอลานกระบือเป็นประธาน และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ได้ตลอดเวลานะคะ ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ชาวบ้านหนองกรองรวมตัวทำพิธีขอขมาปู่หลักบ้าน หลังมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องหกศพ เชื่อว่าหลังจากนี้หมู่บ้านจะมีแต่เรื่องดีหมดอาถรรพ์ค่ะ จากกรณีที่ผู้สื่อข่าวได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตต่อเนื่องหกศพภายใน สิบสาม วัน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ปู่หลักบ้านที่ชาวบ้านนับถือทำให้คนเสียชีวิตต่อเนื่อง โดยชาวบ้านหวั่นทำผิดกฎข้อห้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง และมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้าน หมู่สี่ ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรว่า ภายในหมู่บ้านนั้นมีเหตุการณ์ที่ประหลาดประหลาดหลายครั้ง เนื่องจากที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตบ่อยในแต่ละวัน ทิ้งระยะห่างกันไม่เท่าไหร่ ก็เกิดการเสียชีวิตตามมาอีกไม่หนึ่งก็สองศพ เป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน ทำให้เกิดความหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนได้มีการรวมตัวผู้นำและชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมด ทำพิธีขอขมาต่อปู่หลักบ้าน เพื่อสร้างความสบายใจในเรื่องที่เกิดขึ้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าอีกครั้ง โดยวันนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนกว่าร้อยคน ทั้งคนเฒ่าคนแก่ วัยกลางคนและกลุ่มวัยรุ่น ได้ร่วมกันประกอบพิธีขอขมาปู่หลักบ้าน เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้หมดไปจากหมู่บ้าน และขอขมาในสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้กระทำผิดพลาดกฎข้อห้ามต่างๆที่ผ่านมา โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน สิบแปด รูป พร้อมการจัดทำพิธีจุดเทียนและวางดอกไม้ไว้ทั้งสี่ทิศ รอบศาลปู่หลักบ้าน พร้อมสวดพระพุทธมนต์เย็น เสริมดวงชะตาให้กับหมู่บ้าน และทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น และกล่าวคำขอขมาต่อปู่หลักบ้าน ที่ได้กระทำผิดกฎต้องห้ามต่างๆ ตามความเชื่อของชาวบ้าน โดยหลังจากนี้ชาวบ้านจะได้มีความสุขปราศจากเรื่องร้ายๆ หลังจากนั้นเมื่อพิธีทางศาสนาแล้วเสร็จ ก็ได้มีการหยดเทียนน้ำมนต์เพื่อให้ชาวบ้านได้มีโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของความเชื่อนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะแต่ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเสพข่าวใดๆก็ตามแต่เนี่ยขอให้ใช้วิจารณญาณและก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจรับฟังด้วยค่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สถานีบริการรถไฟฟ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในนามคณะจัดทำโครงการกล่าวรายงาน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่าด้วยการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยให้ดำเนินการจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการเผชิญสถานการณ์ และการประยุกต์ความรู้มาใช้ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกปฏิบัติจริง ให้ทำเป็น คิดเป็น รักการอ่าน และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่องปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอน สามารถจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การประกวด แข่งขัน กิจกรรมความรู้ทางวิชาการแต่ละกลุ่มสาระเรียนรู้ และครูผู้สอนในแต่ละระดับชั้น และกิจกรรมส่งเสริมการแสดงความสามารถด้านต่างๆ สอง การจัดนิทรรศการมีชีวิต เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชร โดยถือปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้มอบเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกษียณอายุราชการและเป็นผู้สร้างคุณความดีด้านการศึกษาจนเป็นที่ประจักษ์จำนวน สิบเจ็ด ท่านที่ปฏิบัติงานด้วยความขยันหมั่นเพียรอุทิศตนรับใช้ประเทศชาติมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานโดยได้สร้างคุณงามความดีและประโยชน์ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสืบไป ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะคะ ที่จะส่งเสริมทักษะทางวิชาการให้กับนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข่าวกีฬา vsport กำแพงเพชร ดอท คอม นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ